งวดนี้มาแน่ เลขหลักกิโลเฮี้ยนตัวสุดท้าย แม่นจนเจ้ามือสั่งทุบ เรียกได้ว่าพากันเฮกันถ้วนหน้ามาแล้วหลายงวดสำหรับหลักกิโลเมตรเฮี้ยน กิโลเมตรที่ 27 เส้นศีขรภูมิ รัตนบุรี ที่ชาวบ้านต่างกันถูกรางวัลมาหลายงวดแล้ว ซึ่งงวดวันที่ 1 กรกฎาคม เลขบนหลักกิโล 16 ตรงกับรางวัลเลขท้าย 2 ตัว และเลข 50 ตรงกับเลขรางวัลที่ 1 และงวดวันที่ 16 กรกฎาคมที่ผ่านมา ตาจันมาเข้าฝันอาจารย์ใบ้และเขียนเลขบอกเป็นเลข 530 ซึ่งตรงกับเลขท้ายรางวัลที่ 1 อีกรอบ โดยหลักกิโลเฮี้ยนแห่งนี้ให้เลขแม่นจนเจ้ามือสั่งทุบมาแล้ว ทั้งนี้ชาวบ้านที่เดินทางมาสร้างศาลาหลังใหม่ได้บอกว่าที่ผ่านมาได้มีชาวบ้านได้พากันถูกหวยจากหลักกิโลกันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียว และได้นำเงินส่วนที่ถูกนำมาก่อสร้างศาลหลังใหม่ขึ้นมา ซึ่งเหลือเลข 1881 เป็นเลขบนหลักกิโลเมตรตัวสุดท้ายที่ยังไม่ออก นอกนั้นออกหมดแล้ว โดยชาวบ้านที่ทราบข่าวก็พากันวิ่งหาซื้อเลขดังกล่าวกันเป็นจำนวนมาก ทำให้ตลาดลอตเตอรี่ 18 และ 81 ขายหมดจนเกลี้ยงแผงแล้ว